ร้านเฮียเจี๊ยะขาหมูสุดยอดแรปให้เฮียหน่อยได้ไหมเทพันแรป
สบาย
แล้วขอเมียเมียเต้นยั่วยวนหน่อยได้ไหม
สบาย
ได้ไหมจ๊ะ
ยั่วยวน
ได้ไหม
โอเคได้เลยมาเลย แรปให้เฮียแรปให้เฮียเจี๊ยะ
อ้อ อ้อ อ้ออยู่กับเฮียเจี๊ยะครับเราอยู่กับเฮียเจี๊ยะอ่ะคุณเราลองมาลองมาดูแล้วเขาอร่อยแบบเปรี้ยๆข้าวลาดพร้าวเจ็ดเอ็ดมากินข้าวขาหมู
เออ
ต้องเป็น
ร้านนี้เขามีชื่อเสียงลือเล่าเข้ารูหูกินที่สัตว์หมูตุ๋นเฮียจี้ของเฮียเจี๊ยะที่ทำให้คนมากมายอิ่มจนหนังท้องตึงเปรี้ยหนังตาหย่อน
ต้องเป็นสู้เขาเร็วสู้เขาเร็ว สู้
นอนฝันว่ายังกินต่อไหวทั้งไส้ใหญ่ไข่พะโล้โอ้โหน้ำลายไหลตามด้วยซุปร้อนร้อนอร่อยจนต้องยกซดรสเด็ดด้วยฤทธิ์เด็ดไม่ต้องพึ่งชูรส
เออ เออ
กินแล้วดวงรุ่งสุขภาพจะแข็งแรงยาจีนทั้งหลายแขนงทำไม่ต้องแจกแจงใส่เต็มเหมือนเฮียทำกินเองที่บ้านจากลาดพร้าวแต่ดังลั่นไปถึงสามย่านถ้าคุณกินแต่ฟาสต์ฟู้ดเดี๋ยวคุณจะย่อยนะวัยรุ่นลองเปลี่ยนจากเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายเป็นหมูตุ๋นชีวิตคุณจะสดใส
เออ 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 ยาว เออ เออ
ไม่มีอาการฮอร์โมนถ้ากินกับโออิชิรับรองอร่อยทวีคูณโอ้โอ้
เอออยู่กับเฮียเจี๊ยครับอยู่กับเฮียเจี๊ยอร่อยกันจนหนังท้องตึงเปรี้ยเออเจี๊ยอยู่กับเฮียเจี๊ย
โอ้ ย่ออยู่กับ โอ้ ย โอ
อร่อยซะจนห้นังท้องตึงเปรี้ยอ้าวอยู่กับเฮียเจี๊ยอ้าวอยู่กับเฮียเจี๊ย
โอ อี C O
อร่อยซะจนหนังท้องตึงเปรี้ยอ้าวโอ้เเนี่ยอ้าวอยู่กับเฮียเจี๊ย
E C O C
อร่อยซะจนหนังท้องตึงเปรี้ย